สวัสดีค่ะ กับงานของ Grand Opening ค่ะ เปิดตัว EVE นะคะนวมินทร์ห้าสิบเอ็ด ต้องบอกว่านี่ก็เป็นโชว์รูมแรกนะคะของเราเลยทีเดียวที่มีอย่างเป็นทางการค่ะ วันนี้คุณลูกค้าท่านใดที่ได้แวะเวียนมาเยี่ยมชม EVE นะคะ ต้องบอกว่าก็สามารถมาร่วมรับโปรโมชั่นดีๆ รวมถึงนะคะยังมีกิจกรรมสนุกๆ มากมายตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ย จะกล่าวถึงว่า EVE เนี่ยนะคะณปัจจุบันนี้ก้าวมาถึง สามสิบ จะล่วงไปถึง สามสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ โชว์รูมนี้เป็นโชว์รูมแรก เราจะมีการ demon นะคะในส่วนของการทำอาหารจริง การใช้เครื่องครัวจริงๆในแบบสมัยใหม่หรือ New Normal แล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์สมัยใหม่ของ generation ของรุ่นใหม่จริงๆนะคะที่ซึ่งเป็นแบรนด์ของเราเองนะคะเรามุ่งเน้นที่ว่า specialist specialist ก็คือหมายถึงว่าเรื่องพูดถึงเรื่องครัว เราจะเน้นทุกอย่างแล้วก็ลงลึก ลงลึกคือรู้จริงของคุณภาพ วิธีการใช้งานนะคะ การทันสมัยตอบสนองความต้องการของลูกค้า ที่เป็นสมัยใหม่ นะคะด้วยคุณภาพมาก่อนราคา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลูกค้าค่ะ เรียกว่าวันนี้เรามาขอสัมภาษณ์กันนิดนึงนะคะ วันนี้มาที่โชว์รูม EVE แล้วค่ะ มีความประทับใจอย่างไรบ้างคะ
ก็ประทับใจค่ะดีค่ะแบบว่าสะดวกเดินสะดวกสบาย มีของให้เลือกเยอะดี
อืม
<chuckles> เพราะว่าเฉพาะเจาะจงยี่ห้ออยู่แล้ว
นี่แหมประทับใจเลยนะคะ
<chuckles>
แล้วก็วันนี้ค่ะ
ค่ะ
คุณลูกค้าได้ซื้อเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนไปคะ
เป็นเตาแก๊สค่ะกับฮูด
อ่าเป็นเตาแก๊สกับฮูสนะคะ
ค่ะได้ลดราคาด้วยค่ะ <laughs> เพราะว่าลงทะเบียนมา <chuckles>
นี่สุดยอดเลยค่ะ นี่สุดยอดเลยแปลว่าการที่ EVE ทำโชว์รูมแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็นอกจากมีความสะดวกสบายแล้ว มีที่จอดรถให้มีอะไรให้ ก็ถือว่าเลือกหาซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นค่ะเพราะว่าเรา
อืม
เราเจาะจงยี่ห้ออยู่แล้วไง
อ่าขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่าเราไม่ต้องไปเดินดูแบบหลายยี่ห้องง <chuckles>
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งท่านแล้วค่ะ ที่เรียกว่าวันนี้ได้ซื้อผลิตภัณฑ์จาก EVE ไปแล้วด้วยนะคะ วันนี้ต้องสอบถามนิดนึงค่ะ การที่ได้มาเยี่ยมชมโชว์รูมของ EVE เราวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็การที่ได้เข้ามาที่โชว์รูมของ EVE นะคะข้อดีก็คือได้เห็นสินค้าจริงค่ะได้ลองสัมผัสได้ลองดูว่าอ่าครัวของเราอะค่ะเหมาะกับสเปคตัวไหนไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดควันเตาแก๊สหรือว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานก็ตามค่ะ
อื และสำหรับวันนี้ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ตัวไหนของ EVE ไปคะ
อ๋อ วันนี้มาจัดเซตโปรโมชั่นค่ะ ได้ทั้งเตาแก๊สเครื่องดูดควันแล้วก็เอ่อซิงค์อะค่ะ ซึ่งจริงๆคุ้มค่ากับราคาแล้วก็คุณภาพของสินค้ามากๆเลยค่ะ
อืมขอบคุณมากเลยค่ะ ที่เรียกว่าให้ EVE ของเรานะคะ ดูแลทั้งครอบครัวแบบนี้นั่นเองนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหยกนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Grand Opening นะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงทอล์กโชว์วันนี้ก็หลานะคะในฐานะที่ดูแลทางด้านฝ่ายขายนะคะ
ค่ะ
ก็จะมาแชร์ว่าตอนนี้เทรนด์ของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวซิงค์แล้วก็แล้วก็ก๊อกน้ำเนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะทาง EVE ของเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมค่ะในโชว์รูมของ EVE นวมินทร์ห้าสิบเอ็ด ด้วยค่ะ EVE Cook with Care เพราะเราใส่ใจทุกครั้งที่คุณทำอาหารค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องหยกขอลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ และวันนี้สวัสดีค่ะ